สวัสดีครับผมสวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี นะครับทุกท่านนะครับผมบ่ว่าพี่พี่ เอฟ ซี เพื่อนใหม่หรือเพื่อนเก่านะครับที่เพิ่งเข้ามาติดตามรับชมนะครับผม สำหรับคลิปนี้เป็นคลิปแนวทางหวยฮานอยนะครับเป็นสูตรสองเม็ดนะครับมัดรวมสี่นอยนะครับเนาะงวดประจำวันที่หกนะครับเดือนสิบ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ ครับก็ก่อนสิไปรับชมนะครับผมก็มีคำเตือนเช่นเคยนะครับเนาะทางช่องนะครับเป็นเพียงสื่อกลางนำเสนอแนวทางตัวเลขโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกครั้งเด็กต่ำกว่าสิบแปดปีควรมีผู้ปกครองให้คำแนะนำนะครับผมเนาะให้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับพี่ๆครับผมสลับผล แนวทางหวยฮานอยเมื่อวานนี้นะครับ สูตรสองเม็ดนะครับผมเมื่อวานนี้ให้เด่นหนึ่งเด่นเก้าวิ่งรูดเก้าไปนะครับ นอยเฉพาะกิจนะครับผมออกหนึ่งเก้าห้ากับเจ็ดสองนะครับ เก้าห้าไม่ได้จับคู่ให้นะครับ พี พี เอฟ ซี นะครับกราบขอโทษขออภัยนะครับเนาะมาแค่เด่นเก้านะครับ นี้หลุดไปนะครับผมเจ็ดสองหลุดไปนะครับ ส่วนนอยพิเศษนะครับ แต่สายวิ่งสายรูดนี่สายวิ่งสายรูดนี่น่าจะมานะครับเก้าห้าเนาะลืมไปนะครับ เด่นเก้าเนาะมานะครับ นะครับ ส่วนนอยพิเศษสองสองหนึ่งกับหนึ่งหกนะครับมาเข้าหนึ่งหก ตรงๆนะครับผม หนึ่งหก นะครับส่วนสองหนึ่งนี่หลุดไปนะครับสองหนึ่งไม่มีนะครับ พี พี เอฟ ซี เนาะนะครับแต่ผู้ใดเอาเด่นหนึ่งนะครับไปวิ่งรูดกะอาจจะมีโชคลาภนะครับทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับผม ส่วนน้อยปกตินะครับหกเจ็ดกับสองสาม หกเจ็ดอันนี้หลุดไปนะครับเรามีแต่เก้าเจ็ดนะครับผม น้อยปกติส่วนน้อย วี ไอ พี นะครับผมเก้าเก้าสามกับสี่สามนะครับเก้าสามตัวเน้นนะครับ พี พี เอฟ ซี นะครับผมเก้าสามตัวเน้นตรงๆนะครับ นะครับผม ส่วนสี่สามนี่หลุดไปนะครับผม ครับเมื่อวานนี้สรุปนะครับสรุปก็เข้านอยพิเศษนะครับเลขล่างหนึ่งหกตรงๆแล้วก็ วี ไอ พี เก้าสาม ตรงๆนะครับส่วนนอยเฉพาะกิจนี่ถ้ากับผู้ใดเอาไป วิ่งรูดนะครับก็น่าจะมีโชคลาภนะครับ พี พี เอฟ ซี เนาะ ครับผมก็เดี๋ยวเรามารับชมแนวทางงวดประจำวันที่หกเลยเนาะ สูตรสองเม็ดนะครับ ว่าวันนี้จะเด่นตัวไหนนะครับ วันนี้ให้เด่นไป ให้เด่นไปที่ สี่แล้วก็แปดนะครับผม สี่แล้วก็แปดวิ่งรูดที่ วิ่งรูดที่แปดนะครับ เด่นสี่เด่นแปดวิ่งรูดที่แปด ส่วนจับคู่ ก็จะมี สี่หก สี่ศูนย์ สี่เก้า สี่เจ็ด แล้วก็สี่สองนะครับ ส่วนเด่นแปด แปดวิ่งรูดแปดเนาะ แปดสี่ แปดเก้า แปดหก แปดศูนย์ แล้วก็แปดสองนะครับผม ส่วนตัวเด่นสามตัวนะครับ ห้าสี่เก้า ห้าแปดสี่ หกแปดเก้านะครับ พี พี เอฟ ซี เนาะ ถึกอกถึกใจกันอยู่บ่เนาะครับถึกอกถึกใจค่อยเอาไปเป็นแนวทางนะครับบ่มักก็สามารถเลื่อนผ่านได้นะครับผม ให้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับ ส่วนตัววิ่งรูดแปดที่ชื่นชอบนะครับก็จะมีแปดสี่ แปดสี่แล้วก็แปดเก้านะครับ พี พี เอฟ ซี ส่วนส่วนเด่นสี่เนาะเด่นสี่ เด่นสี่ก็จะมีสี่เก้า แล้วก็สี่สองนะครับผม ส่วนสามตัวที่ชื่นชอบก็จะมี หกแปดเก้านะครับเนาะลองพิจารณาเบิ่งนะครับ พี พี เอฟ ซี นะครับ ถึกอกถึกใจคือกันค่อยเอาไปเป็นแนวทางนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับก่อนทิ้งท้ายนะครับฝากกดไลค์นะครับกดแชร์เนาะกดติดตามนะครับผมเป็นกำลังใจให้บ่าวหลองในเด้อครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขออวยพรให้พี่ๆทุกคนนะครับมีโชคลาภทุกๆแนวทางนะครับ สำหรับคลิปนี้กับสวัสดีครับ